โอ้ย ข้าวเปื่อยหมดแล้ว เปื่อยหมดแล้ว สิมาอีกแล้วบัดทีนี้คักแท้เนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน ออกมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำหลังจากที่น้ำท่วมหลายๆมื้ออืมข้าวยายเพ็ญเปื่อย เปื่อยไปในน้ำหมดละแต่ว่าปลาหลายหลายปลาหลายแต่เป็นปลาน้อยเนาะค่ะเนาะลูกปลานั่นล่ะอืมบ้วนยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่แต่ว่าข้าวเสียหาย เปื่อย เปื่อยเน่าโอ้ยแต่แม่นเฮ็ดยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ ปีนี้เฮ็ดยากทุกคน ช่วงหว่านกันบ่ได้หว่านรอบเดียวแล้วเลยเด้พอหว่านแล้วฝนก็มาตกใส่มันก็บ่เกิดดีเนาะค่ะเนาะเราก็หว่านอีก อืมพอหว่านอีก เกิดมาให้แน่กะน้ำก็มาท่วมจั่งซี้แหละนี่นี่บ่ได้เฮ็ดง่ายเด้ปีนี้แย่ แย่จังเลย ปีนี้ทำไมทำลำบากลำบนขนาดนี้เปื่อยหมดอโลดเสียหายหลายต้องปุ่นกระหยาขึ้นเนาะค่ะเนาะอย่าเป็นมาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละค่ะ หลังจากที่บ่ได้มาทักมาทายหลายมื้อเนาะค่ะเนาะออกมาทักมาทายกับมาทักมาทายอยู่นำไร่นำนาคือเก่านี่ล่ะพุ่นน่ะหญ้าโอ้หญ้าหลายแท้เนาะหญ้าหลายแฮงเลยใส่ปุ๋ยข้าวกำลังสิงามฝนก็ตกมาใส่เนาะค่ะเนาะข้าวใส่ปุ๋ยใหม่ๆเลยทุกคนสิเป็นจั่งใดเนาะสิได้กินบ่ปีนี้แย่มาก ปีที่แล้วยังมาพ่อไข่เด้นกก็หากินป่า ปีที่แล้วได้ข้าวได้ข้าวหลายหน้านี่หมานข้าวอยู่ ฝนมันบ่ค่อยแห้งหน้านี่ก็สิออกมาพอดีเปื่อยโอ้ยเนาะทุกคนเบิ่งมันนอนไปในน้ำมันก็เปื่อยจั่งซี้เสียหายเปื่อยไป เสียหายหลาย เนาะในน้ำก็เปื่อย ลมวีวี ตกอีกแล้วยายเพ็ญว่านี่ ตกแท้ พยากรณ์อากาศก็บอกอยู่เด้ว่าฝนสิตก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝนจะตกอีก รุ่นดูนี่ที่จริงบ่อยากให้มาตกนี่ดอกบ้านยายเพ็ญนี่ บ่อยากให้มาตกแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันท่วมแล้วทุกคนตกมาอีกก็แล้วเลย อืม ข้าวก่ำยายเพ็ญกะ กำลังสีเขียวกำลังสีงามให้ ถึกปุ๋ยบ่หันนี่ น้ำก็มาท่วมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทั้งพี่นี่สูงแน่นี่ สูงแน่ ทั้งพุ่นน่ะ น้ำมัน ค่อยไปทั้งพุ่นเนาะค่ะเนาะมันลึก ดินมันบ่เสมอกันทั้งนี้สิสูงแน่ ทั้งพุ่นนี่ก็คือตาย ตายหลายเลยค่ะทุกคน ข้าวมันเปื่อยมันเน่าตายหลายอยู่ หน้าบ้านนี่เพิ่นนี่ถ้าปีใดฝน ดีๆนี่บ่ได้ผลผลิตดอก เพราะว่ามันเป็นหน้าคุม น้ำมันท่วม เนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นเอ่อ อย่างยายเพ็ญว่าเมื่อกี้นี่ล่ะ ถ้าดีพอกระเทิน ผลผลิตได้ดี หน้านี่เหมาะมากเลยได้ข้าวดีแต่ว่าหน้าที่เพิ่นดูสูงๆนี่ก็สิ บ่ได้เข้าได้น้ำ ถ้าถ้าแม่นหน้านี่นี่ท่วมนี่ก็คือหน้าที่เพิ่นสูงๆนี่เพิ่นเพิ่นสิได้ผลผลิตดี จากหน้า แปลงอื่นๆของยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะที่มันอยู่สูงๆก็จะได้เข้าอยู่ก็จะได้กินหน้าอื่นหน้านี่บ่ได้กินดอกได้กินก็สิกินบ่หลาย <laughs> เนาะค่ะเนาะ <laughs> เออ ช่วงนี้ก็มาเอาบรรยากาศอยู่น้ำไร่น้ำนาน้ำทงน้ำทามา ทักมาทายเด้อค่ะเด้อ ข้าวก่ำ แต่เบิ่งสิได้จักถุงเนาะค่ะเนาะ ข้าวก่ำน้อย ท่วม ท่วมไปหมดเลย ทั้งพุ่น ท่วมกันแท้ อันนี้ก็งามอยู่ น้ำพอดีเนาะค่ะเนาะอันนี้มันสูงทุกคนกล้า ข้าวกำที่มันเหลือนั่นแหละนี่เขาตัดออกแล้วเลย เขาตัดออกแล้ว ให้มันขึ้นใหม่มันก็บางหมองมันก็ทรงสูง กว่าหมู่เพราะว่ามันมันมีปุ๋ยขี้ควายฝุ่นขี้ควาย มันงาม เนาะค่ะเนาะ งามปุ๋ยขี้ควายนั่นแหละค่ะ โอ้สาวน้อยเสื้อแดง มาตกเบ็ดตี น้องสาวเนาะค่ะเนาะ น้องสาวออกมาเล่นบ้านทุ่งน้องสาวลูกพี่ลูกน้องกัน ลูกน้องสาวแม่ยายเพ็ญ พาลูกออกมาเล่น ทุ่งไฮ่ทุ่งนา พามาเล่นบ้านทุ่ง มันมีปลาบ่ดอกบ่อนี่ บ่อนี่ปลามันบ่ค่อยอยู่จักเป็นจังไดนี่ ปุ่น บ่อปุ่นมีปลาอยู่พุ่นอยู่สวน เลาะไร่เลาะนาลุ้นกับฝนอีกแล้วมื้อนี้ มันก็เน่าหมดล่ะทุกคนเอ้ย นายายเพ็ญปีนี้ แย่ หน้าบ้านนี่แย่ พี่ไก่นี่เขางามอีหลี ยายเพ็ญน่ะสะอ่อนเลย งามคักเลยปีไก่ จังปุ่นท่วม ช่วงสามเนาะค่ะเนาะเขากำลังเริ่มขึ้นใส่ปุ๋ยอย่างดี กำลังงามกำลังขึ้นดีๆโอ้ยมาท่วม คือกันเนาะค่ะเนาะ มันเน่ามันท่วมหลายมันก็เน่าเสียหายค่ะทุกคน เนี่ยน้ำดำปื้อๆอยู่นี่ เขาเขียวอยู่นี่ แต่เราก็ได้เป่งออกเด้เป่งออกไปทางอื่น เพราะว่า บ่เป่งก็บ่ได้ คันบ่เป่งนี่บ่รู้ว่าสิสภาพใดสิเหลือหยังบ่นี่อันนี้ขนาดเป่งแล้วเลยค่ะทุกคนหม้องอื่นเขาก็น้ำหลายคือกันเนาะค่ะเนาะน้ำมันหลายซุหม้องซุบ่อนปีนี้ นาคนอื่นที่เพิ่นอยู่คุมกลัวยายเพ็ญทุกคนท่วมหมดเลย ท่วมมิดเลยบ่มีบ่เห็นต้นเขาเลย เสียเสียหาย หมดนาเลย เขา จากที่งามๆแนมบ่เห็นต้นเขาจ้าต้น น่าสงสารเจ้าของนาทุกคนนาแปลงบักอย่างใหญ่ อืม นาแปลงบ่แม่นแปลงน้อยๆนาแปลงบักอย่างใหญ่ แนมบ่เห็นเขาจ้าต้น ปีนี้ ผลผลิตไม่ดีถ้าหน้าผู้ใดเป็นนาคุมเนาะค่ะเนาะผลผลิตบ่ดีดอก มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศลมวีวีพุ่น ลมสวยๆอยู่พุ่น คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่แล้วน้องก่อนล่ะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ จะได้กินอยู่บ่น้องข้าวกำเลย